ติอายุ วัณโณ สุขัง พลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเต ดุนนิเมตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาโรคโรคพยาเวราโสกาสันตุเจปาทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตยสาชยเสถิธนังลาภังโสถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโวทีจยสวาสตวาสาจายุจะเทวเสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา